เปิดภาพความสลดและความเสียหายจากเหตุไฟป่าที่ฮาวาย ซึ่งมียอดผู้เสียชีวิตทะลุเกือบ100 คน จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดมาประมาณวันที่ 8 แล้วก็น่าจะประมาณ 4-5 วันที่ผ่านมานะครับ ทางผู้ว่าการรัฐฮาวายระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตที่เมืองลาไฮนาก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับผม โดยเฉพาะบนเกาะเมาวีของฮาวายถูกเผาวอดอย่างน้อยๆนะครับ ก็หลายพันหลังคาเรือนเลยก็ว่าได้ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ ได้เกิดเหตุไฟป่าครั้งใหญ่ขึ้นในฮาวาย โดยนอกจากมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากแล้ว ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมากเลยทีเดียว บางก็ต้องเจอกับแผลไฟลวกขณะที่บางคนสูดดมควันไฟจนเจ็บป่วยนะครับ รวมถึงอาการบาดเจ็บอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งขณะนี้การช่วยเหลือและค้นหาผู้รอดชีวิตยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้นนะครับ ขณะที่มีประชาชนหลายพันคนต้องอพยพย้ายออกไปจากบริเวณดังกล่าวไปพักอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับ ซึ่งเปลวเพลิงที่ลุกโชนนั้นได้ทำให้พื้นที่ทางตะวันตกของฮาวายกลายเป็นเถ้าถ่านโดยเมืองลาไฮนาเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเกาะเมาวีนะครับ สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ถึงประมาณ 2 ล้านคนต่อปีเลยก็ว่าได้ หรือคิดว่าเป็นสัดส่วนราวๆ 80% ของจำนวนผู้ที่มาเยือนเกาะแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับความเสียหายในเบื้องต้นนั้นขณะนี้ก็มีอยู่หลายพันหลังคาเรือนเลยนะครับ ก็ถ้านับเป็นพื้นที่ก็ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเมืองลาไฮนาถูกเผาราบโดยทางกรีนกล่าวว่าฮาวายไม่ได้เผชิญกับการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ในระดับนี้มาหลายปีแล้วนะครับ ส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐได้ประกาศภาวะภัยพิบัติในฮาวายแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดทางสู่การมอบเงินในการฟื้นฟูเยียวยาพื้นที่แห่งนี้ต่อไปอีกด้วยนะครับ ดูจากภาพแล้วนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้สึกสยดสยองไปพร้อมๆกันกับแอดมินนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรถอีกเป็นร้อยๆคันนะครับ แล้วก็บ้านเรือนนะครับ ดูเหมือน ถ้าดูเผินๆแล้วเราก็จะนึกถึงภัยพิบัติเหมือนในภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งนี่คือภาพจริงนะครับ เหตุการณ์จริงที่เพิ่งเกิดขึ้นมานะครับ อย่างไรก็ตามทางแอดมินก็ขอให้ผู้ประสบภัยทั้งหลายนะครับ ผ่านพวกเราแบบนี้ไปได้โดยเร็วนะครับ ผมเชื่อว่าทาง ประธานาธิบดีของสหรัฐก็จะมีการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนอย่างแน่นอนทางประเทศไทยและคนไทยหลายๆคนที่ทราบข่าวนี้ก็ร่วมใจกันภาวนาให้ ทางผู้ประสบภัยนะครับ ผ่านพ้นเรื่องราวแบบนี้ไปได้นะครับ แต่ถ้าหากมีการช่วยเหลือใดๆผมเชื่อว่าทางคนไทย ในอเมริกาก็น่าจะมีการช่วยเหลือกันอย่างแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกภัยพิบัติหนึ่งที่น่ากลัวมากๆนะครับ อย่างไรก็ตามก็อย่าให้เกิดกับบ้านเราเลยนะครับ ผมถ้าเห็นสภาพแบบนี้แล้วโอ้โหรู้สึกหดหู่เหลือเกิน ถ้าหากท่านถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ